ค่ะมื้อนี้มาตามแม่เขียวน้อยเนาะค่ะ เพิ่นให้สี่สี่ออกสี่ห้าตำลาวเนาะค่ะ เสียดายพลาดไปแต้มหนึ่งเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นให้มาแล้วเป็นของรัฐบาลไทยเนาะค่ะ พอดีเพิ่นไปทำบุญอยู่วัด ปู่ให้มาสองตัวเน้นๆจะเป็นตัวใด ไปตามรัฐบาลไทยแม่เขียวน้อยได้เลยค่ะ
อ่ะสวัสดีครับแม่เขียวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะเรียกแม่เขียวหน่อยโอ้ยสองซีซีเนาะเลขบ้าน <laughs> มาคอนรู้อยู่หน้าบ้านมาเจ้
ค่ะ ขึ้นแต้มหนึ่งเนาะสี่สี่
อืม
อืมเขาก็ว่าอยู่เด้หมาว่าซีบ่ท่านน่ะเออมันไม่เขียวซีหมาหนึ่งหมาหน่อยนะ
อืม
<laughs> อุ้มหาเอากันนี่เด้
นั่นแหละ
ทางบ่ได้เขียนลงเนาะ
อืม
อืม
ก็เว้ากันอยู่
ว่านี่ไปฟันด้วยเตียงไก่สองสี่สองสองสี่สองห้าอีก
อืม
โอ้ยบ่ได้จับใส่กันแล้วมันคู่ไปคู่มันเหรอ
นั่นแหล้ว บ่ บ่ได้ บ่ได้จับสี่ห้าใส่อีกคู่หนึ่งเนาะ
แม่น
จับสี่ห้า
สองสี่สองห้ามันเป็นคนละ มันเป็นคนละคู่กันวะมันบ่ได้เอาไปเรียงกันเป็นสี่ตัวจั่งซี้นะ
แม่นคันเราจับเอา อั่น สี่กับห้ามาใส่อีกคู่หนึ่งหั้นนะ สองสี่มันก็ได้คู่หนึ่งแล้วสองห้าก็ได้คู่หนึ่งแล้ว
เออ เออ นั่นล่ะ
มันมีสองทั้งสองตัวแล้วนะ
ครับเมื่อจะได้เหรอ
อืม
เอาค่อยแก้มือกันวันจันทร์เฮา
นั่นแหล้ว
<laughs> แต่ละเพื่อนบ้านเนาะ
หมอก็ว่าขึ้นไปตึกชั้นห้า ชั้นห้าอยู่หมอก็เลย ชั้นสองบ่แม่นอยู่ชั้นห้าพู้นว่าซั้น
อืม
จั่งว่ามันแฮ่ง
อยู่ชั้นห้า
เออ ขึ้นลิฟต์ พูดถึงคันตีลิฟต์ก็เป็นสี่เดะเนาะ แล้วเดี๋ยวแต่ว่า เอฟ ซี สิว่าออกแล้วตีแม่น
ออกแล้วจั่งว่าตีว่าสิว่า <laughs>
แล้วก็ต้องบ่เด้ การการตีน้ำหลังน่ะมันซอยให้เฮาตีเลขเก่งเด้
อืม
เอฟ ซี บางคนอาจจะว่าเขาจะว่าเอ๊ะเป็นหยังอันคือเว้ากันดีแต่เรื่องออกแล้วเนาะ
นั่นน่ะ นั่นแหล้ว พอมันออกแล้วอั่น
เฮาหมายถึงเฮามาเก็บเป็นสถิติเก็บเป็นตัวอย่างอะนะ
เออ
มันเคยออกลักษณะนี้มาแบบนี้เลขมันสิเป็นตัวใดนะอืมคือหมอรวยว่าเราไปอุ้มเป็นห้าเป็นหกนี่เห็นบ่
อืม
เพราะหยังเพราะว่าเคยเคยได้ยินมาเคยจำมานะต้องได้จักเด้
แม่น
ครับเออเขาก็เก็บ
เด็กน้อยก็แม่นเด็กน้อยผู้ชายยังว่าหาอยู่เดะ
อืมอืมเด็กน้อย
มันจูงเด็กน้อยสองคนแต่ว่าเป็นผู้ชายเดะ
เพราะอายุ อายุข้อยเองอะมันก็ <coughs> เต็มห้าสิบสามแล้วเนาะ มันก็เริ่มห้าสิบสี่แล้ว
อืม
ติ
อืม อายุ
ก็ย่างเนาะเป็นย่างเลยเห็นบ่
ย่าง เขาก็เอิ้นย่างอะ ก็ห้าสิบสี่ ปี อั่น หกเก้านี่ก็ โอ๊ย ปีหกเก้าเดือนธันวาปีหน้าพู้นจั่งสิเต็ม
อืม
แต่ว่ามันก็คือ คือ
ย่างติ
เออ คือห้าสิบสามเต็มกายมาแล้วนะ
เป็นย่าง
มันเป็นห้าสิบสี่แล้วอืม
เขาก็ว่าย่างห้าสิบสี่คือเก่าเนาะ
อืม
เออมันฉลองฉลองก่อนเลย
<coughs> ฉลองก่อนกับฉลองอายุเก่าเลย
ย้อน ส่งท้ายครับฉลองก่อนเลยเด้
อายุ อืม
เออแปลกเลยว่าเออ
เพราะว่ามื้อวาน มื้อวานนี่ก็ไปหาเลขรัฐบาลมาฝาก เอฟ ซี อยู่ดอก เพราะว่ามื้อวานนี่ก็ไปสะเดาะเคราะห์เสริมดวงอาบน้ำมนต์อยู่นำปู่ใหญ่พู้นล่ะ
อืม
นั่นเพิ่นก็เลยบอกว่าให้เลขมาเพิ่นว่าซื้อเด้อซื้อ อั่น นี่ล่ะ สิมีโชค อั่น ใส่ปีใหม่นี่ล่ะ ซื้อตัวนี้เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เลยให้ แปดเก้ากับแปดห้ามา
เรียกฮอใส่ขึ้นมา
ฮะ
เขียนเพิ่นเป็น
เออ
อืม
เลขเก้า
แต่ละมื้อ
เพิ่นก็ เพิ่นก็เก้างาม
ว่า
เก้างามอยู่หั้นล่ะ
นี่ก็เก้า
อืม เน้นแต่เก้า
นั่นว่าพวกกัน
อันนี้ก็คือเลขใหญ่เนาะ เพิ่นบอกให้ซื้อเลขใหญ่เลยเนาะ
ครับ
อันนี้คือปู่ใหญ่เพิ่นบอกให้ซื้อ
อืม
เอาซั่นนะ
เพิ่นให้เอาใบกล้วยไปฉีกใบกล้วยมาห่อเอา เฮ็ดอิหยังมันจั่ง
อืม กล้วยเด้อ
ง่ายง่ายกล้วยกล้วยเพิ่นว่า
เลขเทียนเพิ่นนะ
อืม เด้อ
อืม แล้วก็พากันไปอาบ
การ
แต่
เพิ่
น้ำมนต์
ว่ามันก็อาจสิ
นอาบให้ทั้งสองคนเลย
มันแตกแล้วแต่ว่า
อืม
บ่แตก
แตกอยู่แต่ว่ามันแห่งกัน
เลขเทียนอืม
อืม
อืม
คือ
เพิ่นว่ามันกอดกันดีบ่
แห่ง
อั่น
แตกตอนนั้น
บ่มี
ห่อนี่ล่ะ
ฮอเด้อ
ผู้ใดมาอืม
โอ
เพิ่นว่าห่าลางค้นแตกกระจายเป็น เป็นเม็ดเป็นเม็ดเดะ
เออเอออืมไม่เกี่ยวกอดกันเลยเด้อ
อืมเป็นหยัง เก้า
อืม
โอ้นั่นเพิ่นเนาะ โอ้เดี๋ยวปูแล้วห่อให้
เก้างามคัก เก้างามคักอยู่
มันแตกตอนห่อนี่
เออ
เพิ่นเลยว่าอั่น
มันเป็นเลขเก้าแล้วเนาะ
เออ
<coughs> เดี๋ยวเบิ่งเป็นเลขเก้าอยู่ดอก
อืม
นึกว่าเป็นไงนะ
เพิ่นเลยว่า อั่น อั่น วัน
เป็นเลขเก้า
ที่อั่น
แต่วันนี้อันแบ่งที่ถวาย ท่านเพิ่นเฮ็ดอันผักป่าไปลาวนั่นก็ ลงท้ายด้วยเลขเก้าคือกัน <laughs> เลยได้เก้ามาสองตัว เมื่อวาน
ปู่เพิ่นเลยว่านี่ อั่น ดวงสิมาแล้วเพิ่นว่า
เออ
แต่ว่าห้าสิบสี่นั่น เพิ่นก็เตือนให้ระวังอยู่ดอก คันห้าสิบสี่เต็ม
อืม อืม
เพิ่นว่า ว่าช่วงห้าสิบสามนี่คือ เนี่ยสิมีโชคใหญ่ใส่ปีใหม่นี่เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะเอา
มีโชค อืม
เอาเลขตัวนี้ไปซื้อเด้อเพิ่นว่า ก็บ่ได้ขอบ่ได้หยังเพิ่นเดะ เพิ่นแฮ่งว่าจั่งซี้โลด
อืม
เพิ่นเลยว่าแปดเก้ากับแปดห้าเพิ่นว่า นี่คือเพิ่นบอกเนาะ
ครับ
ปู่ใหญ่
เป็นพระอันวะ
เป็นพระอาจารย์ที่ไปอาบน้ำมนต์นำเพิ่นนี่ล่ะ
อืม อืม เลขคนแม่นอยู่เด้
แม่น เห็นอั่น
นี่ปันเราดูเด้
เห็นได้ยินข่าวว่า อั่น คันยายปันไปนี่ก็คือ
ในแล้วเพิ่นมาเรื่อยแล้ว
เข้า เข้าตลอดเลย
แม่น
ได้ตลอดเลยคันเป็นหวยใหญ่
มันผ่านเพิ่นไปเพิ่นก็ได้เด้
โอ้ยไปอาบน้ำมนต์ติมื้อวาน
อืม
เออ
เพิ่นอาบให้
หนาวหนาวเถื่อนเอาเถื่อนเอา
<laughs> หมดโอ่งหนึ่ง
<laughs> หมดโอ่งหนึ่ง
ครับ
เบิดกงอง
ติ
อืม
แล้วดาวเพิ่นโกงเลย
<laughs> หนาวบ่หนาวบ่สิตื่นมาสิหมดโอ่ง
ปู่ว่าปู่บ่หนาวแล้ว ปู่ร้อนเพิ่นว่า
อืม
อืม
นะครับผู้ลงให้มาเด้อนะครับจะมีโชคเสียปีใหม่กันว่า
อืม
เอาเลขตัวนี้ไปกันว่าแปดเก้าแปดห้านะ
จ้ะ
มาเลยกันให้แปดหกตัวหนึ่งเนาะอืมกันกับหัวเนาะมีตัวเนาะ
ค่ะ
เป็นแนวทางของผู้นะครับ ที่มีเขียวไปอ่านน้ำมันน้ำวัน
จ้ะ
อืมมันก็เลยให้มา
ได้ไปอาบแล้วสบายใจแล้ว เย็นลงหลายเลยบัดนี้
อืม
เฮ็ดหยังก็เป็นโล่งโล่งแล้วบัดนี้
เจ้โอ้นี่นะ
แม่น คุเที่ยมันคือจั่งหนักตนหนักโต
ผู้
ติ
อึ้งตึ้งอึ้งตึ้งอยู่นี่แหม
อาบแล้วดีติ
อืม อืม
หาเวลาไปอาบก่อนนะ
ตามมันก็ตามความเชื่อความศรัทธาเนาะ
เนาะ
เราศรัทธามาทางนี้ เราเชื่อมาทางนี้ ถึงบ่เชื่อเราก็บ่ลบหลู่หั้นนะ อืม
โบราณเขาว่าครับเด้
อ๋อบ่ลบหลู่ดอก
แต่จิ้งจกทักเขาก็จะไม่ออกจากเฮียนเลยหยิบไปใส่มาใส่
อืมล่ะ
เนาะ
อืม
ขึ้นมาละห้อยอ้าวขึ้นยากแล้วบัดนี้เห็นบ่เห็นบ่ครับนี่ภาพมันท่วงเขาก็เฮ็ดไปเนาะ
<chuckles>
เราก็เฮ็ดไปเนาะ
อืม
บ่ได้เสียหลายบ่ได้หยังภาษา
บ่ได้ลบหลู่เพิ่นดอกเชื่อบ่เชื่อก็ได้
เออเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้ไปเรียกร้องหยังมากมายเนาะ
เฮ็ดไป
อืม
แม่น
บ่น่าเชื่อว่ามัน มันมาออก พ.ศ. พญายาเต็มเต็มเลยมื้อคืนวาน
ห้าสี่ติ พ.ศ.
เออ
เพิ่น
หนึ่งห้าหนึ่งสี่ คิดบ่พ้อ พ.ศ. เพิ่นป่วยนอนอยู่เตียง ของไอ้เซียงแหม่ก็หนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่ง ไอ้ยาห้าหนึ่งสี่ เพราะว่าเด็กน้อยมันจูงว่าพ่อพ่อเตียงพ่ออยู่นี่มันว่าจั่งซี้เนาะ จั่งใดจั่งบ่คิด พ.ศ. เพิ่นแต่ว่าก็ถามสอแต่อายุเพิ่นเนาะ มื้อวาน นั่นล่ะ มันก็มาออกนำออกนี่โพด เลขใหญ่ก็ออก ลาวก่อนพู้นก็ออก
ครับ
อันนี้ก็ยังมาออกสามตัวตรงตรงอีกอยู่ เราคันเราเอะใจคิดฮอด พ.ศ. กับ กับเตียงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านั่นเนาะ เออสองสี่มันก็มีแล้ว
อืม
สองห้ามันก็มีแล้ว มันยังแต่สี่ห้า <laughs>
ว่า มันแตกสามตัวแต่ข่อยตีเจ้าบ่ได้เขียนลง
นั่นแหล้ว
ข่อยเขียนว่าขอหมาน้อยหนึ่งเจ้าสี่อุ้มห้าเขาจังซี่
อืม อืม
เห็นบ่
แม่น
เออย้อนฟังเด้อครับ
ไล่ฟังเบิ่งอยู่
อุ้มอุ้มนี่มันเป็นห้าอุ้ม
ย้อนไล่ฟังเบิ่งอยู่ อืม
บางคนก็ตีหก
ย้อนไล่ เออ ย้อนไล่ฟังเบิ่งแล้วล่ะ บ่ อั่น เอฟ ซี ก็ อั่น คอมเมนต์มาหลายหลายดอกว่า อั่น เลขลาวอีหลีนั่น มันมีสิบเอ็ด สิบห้า
ติ
เก้าหนึ่ง
โอ้ เก้าหนึ่ง
แม่น
อืม เขาคือตีนั่น
เลขหมา หมาลาวเลขลาว
เออเออมาแล้ว เออเขามีเลขลาวตัวหนึ่งเขาเคยเบิ่งอยู่เด้อล่ะที่เขาเอามาเทียบตอนว่าอัน
ติ โอ๊ยเกี่ยวกับหมานี่เก้าหนึ่ง
ไอ้
แม่น
เลขหยังก็เลขเลขนักสัตว์หมา
อืม
เออเลขนักษัตร
ของของลาวไหม
ติ
หมาของลาว เห็น เห็น เอฟ ซี อั่นนั่นมาหลายอยู่
แม่สิบเก้าเต็มๆตัวนี่ไหม
นั่นแหล้ว
จักแล้ว บ่ได้ บ่ได้จำ
เลขนักสัตว์เขาเลขกัน
เออ
อือ
เขานั่นน่ะ
แม่น
ในตำราติ
นี่ก็เมียไว้เด้อนี่เก็บไว้เด้อนี่ถ้าเบิ่งลืม
นั่นล่ะ เอาขึ้นเอามาเบิ่งแหม
อืมนี่ลีเลขอันนั้นเขา
เด้
อั่น เกี่ยวกับฝันเห็นเกี่ยวกับ อั่น หมาติ
เออหมาเขาเคยลงไปอยู่สิบเก้าสิบหกนะ
เออเขาเจ้าว่าคัน คันมันเป็นเลขลาวนั่นก็คือ อั่นซื้อตามนักษัตรเลย
อ้อ
คือเขาพอสัตว์หยังสินะ
ก็เลข ก็เลขลาวล่ะเนาะ
อืม
เอ้า ฝันเลขลาว
นั่นล่ะ โอ๊ย จั่งใดมาออก พ.ศ.
พญายาเต็มๆเลยบ่คิดพ้อจักเม็ดแล้ว อุตส่าห์สิมาให้โชคหลายเที่ยแล้วเดะแต่ว่า
มันก็เข้าเรื่อยๆอยู่แต่ว่าเฮา
เอาบ่ได้จักเที่ยเพิ่น
เฮาส่วนใหญ่เอาไปอาบน้ำมนต์แล้วก็คงจะช่วงมันแล้วเนาะ
อ่ามนต์มันเนี่ยเนาะ
เอาคอยดีมาใส่ปีใหม่คือปูวาล่ะ
แม่นอยู่นี่เลขใหญ่เนาะ
อ่ะ เอารัฐบาลไทยเด้อนะครับวันนี้
จ้า
ของมีเขียวน้อยนะครับ เป็นเลขพระเนาะให้มาเนาะ เวลาน้ำมนต์เพิ่นเฮ็ดน้ำมนต์ให้นะครับเพิ่นบอกว่ามีโชคในปีใหม่เอาเลขตัวนี้ไปซื้อเพิ่นว่านะครับ
เพิ่นว่าให้นั่นล่ะ จ้า
แปดเก้าแปดห้า
เพิ่นเน้นเลยล่ะว่าสิมีโชคใส่ปีใหม่
กันแปดหก ครับผม อ่ะก็ลองเบิ่งเด้อนะครับสำหรับในทางของในเขียวได้เลขด่านน้ำมนต์เลข หลวงพ่อให้มาเนาะ
ค่ะ
แปดเก้าแปดห้านะครับกันแปดหกโชคประมาณรวยอยู่ช่อง ขอบคุณแม่เขียวน้อยหลายครับที่แบ่งปันในทาง
ส
ค่ะ
รวยๆครับสวัสดีครับ
าธุ